ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 22 เมษายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ อาจจะแห้วก็เป็นได้สายข่าววงในยืนยันตำแหน่งแบ็กซ้ายใหม่โควต้าอาเซียนเมืองทองนะโดยเหมือนว่าทางเหงียนกวงไห่ซูเปอร์สตาร์เจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามอาจจะหมดโอกาสในการย้ายมาวาดลวดลายกับทางเมืองทองบนเวทีไทยลีกซะแล้วนะครับเมื่อมีการเปิดเผยจากแหล่งข่าววงในที่มีความใกล้ชิดกับทางผู้บริหารเมืองทองโดยเปิดเผยได้ว่าเมืองทองนั้นเล็งโควต้าอาเซียนในฤดูกาลหน้าไปที่ผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นหลักไม่ใช่ผู้เล่นตัวรุกโดยซึ่งนั่นอาจจะทำให้ดีลของเหงียนกวงไห่ซูเปอร์สตาร์จากทีมชาติเวียดนามเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามลุยศึกไทยลีกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของเขาอาจจะไม่ใช่เมืองทองในครั้งนี้แล้วก็เป็นนั่นครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอนาคตของเหงียนกวงไห่จะมาเล่นกับไทยลีกดูแล้วอาจจะไม่ใช่เมืองทองหรือจะเป็นทีมของมาดามแป้งกันแน่งานนี้ไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ พึ่งจะคารวะสุภโชคทีมชาติญี่ปุ่นเรียกตัวด่วนพลาดช่วยต้นสังกัดในช่วงสัปดาห์นี้โดยไทกะนากาชิมะกองหน้าญี่ปุ่นร่างยักษ์ที่เพิ่งจะผนึกกำลังเกมรุกร่วมกับทางสุภโชคสารชาตินายกทีมชาติไทยในเกมที่อัดซังกันสึไป 4-1 โดยมีโมเมนต์สำคัญเมื่อทางไทกะนากาชิมะวิ่งไปขอคารวะหลังเห็นการยิงประตูอย่างเหนือชั้นของสุภโชคสารชาติล่าสุดทางไทกะนากาชิมะดาวยิงวัย 20 ปีเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตรจะพลาดลงสนามร่วมกับทางสุภโชคในเกมเจลีกในช่วงสัปดาห์นี้เมื่อทาง JFA หรือว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นประกาศเรียกตัวด่วนเข้าสู่ทีมชาติญี่ปุ่นรุ่น U22 ปีและวันที่ 23 ถึง 26 เมษายนที่จังหวัดชิบะเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกลุ้นตั๋วไปเล่นโอลิมปิกเกม 2024 รอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสทำให้ทางไทกะนากาชิมะจะพลาดช่วยต้นสังกัดจากทางคอนเซซัปโปโรพบกับทางอาวิสปาฟุกุโอกะเกมเจลีกในช่วงสัปดาห์นี้วันที่ 23 เมษายนที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอาจจะไม่แน่นะผมจะได้เห็นสุภโชคฉายเดี่ยวในครั้งนี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ แฟนญี่ปุ่นถึงโค้ชมิชาประเด็นสุภโชคดาวรุ่งทีมชาติไทยก่อนจะดวลกับทางอาวิสปาฟุกุโอกะโดยแฟนบอลญี่ปุ่นจากทางคอนเซซัปโปโรนะฮะต้องต่างก็แสดงความคิดเห็นถึงทางมิไฮโรเปเรโตวิชก่อนเกมที่จะพบกับทางอาวิสปาฟุกุโอกะหลังสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดเจ๋งยิงไป2แอสซิสต์ไป1พาทีมเอาชนะซากาโดสึแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมา ต่างก็ส่งสัญญาณบอกว่ามิชาส่งสุภโชคลงตัวจริงในลีกได้แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านั้นมิชาไม่เคยส่งสุภโชคลงสนามเป็นตัวหลักในลีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึงแม้ว่าจะส่งลงสนามก็มักจะให้โอกาสลงสนามเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างครับ เริ่มที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน โค้ชคงได้เห็นประโยชน์ของสุภโชคแล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคคือนักเตะที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก เขาจะกลายเป็นผู้เล่นหลักของทีมหลังจากนี้ คอมเมนต์ต่อมา การยิงประตูของสุภโชคดูแล้วไม่ธรรมดา คุณควรจะเลือกเขาตั้งนานแล้ว รู้หรือไม่นะ คอมเมนต์ต่อมา เขาใช้แววตั้งแต่ปีที่แล้ว หากมีเขาในสนาม เขาจะมีผลงานที่มากกว่านี้ มิไฮโรเปโตวิชจะตัดสินใจกันอย่างไร คอมเมนต์ต่อมา ศักยภาพที่ยอดเยี่ยมของตัวผู้เล่น คอมเมนต์ต่อมาจะดีกว่านี้ถ้าเขาได้โอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ต่อมา สุภโชคทำผลงานได้ดีตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมา หากโค้ชตัดสินใจเลือกใช้เขาในสนาม ทีมจะได้ประโยชน์มากกว่านี้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าทีมจะได้ประโยชน์มากกว่านี้หากในลีกโค้ชเลือกที่จะส่งสุภโชคลงสนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา หวังว่าครอบครัวเขาจะชมเกมในแมตช์ต่อไป นั่นคือพลังของครอบครัว คอมเมนต์ต่อมา ถึงเวลาที่โค้ชควรจะต้องส่งเขาลงเล่นในลีกได้แล้วในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมา เขาทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก และคอมเมนต์ต่อมา สุภโชคสามารถทำประตูได้อย่างน่าทึ่งเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา สุภโชคน่าทึ่งมาก เขามีประโยชน์กับทีมมาก แมตช์ต่อไปรายชื่อเริ่มต้นควรจะมีชื่อสุภโชคนะ คอมเมนต์ต่อมา โค้ชได้รู้รับรู้หรือยัง MF สุภโชคทำประตูได้แล้ว แถมยังทำ2ประตูกันอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมา เห็นหรือยังเขาทำได้ในครั้งนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าสุภโชคทำไป2ประตู นายยอดเยี่ยมมากจริงๆนะ เขาควรเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร สุภโชคงานนี้มีแต่คนเชียร์คุณนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอาหรือไงจะเอาทองเหนือไทยให้จงได้ ทรุยซิเย่พาทีมชาติเวียดนามลุยซีเกมแพ้4นัดรวด โดยฟิลิปทูซิเย่ยอดกุนซือคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามแทนที่ปาร์คฮังซอ ประกาศชัดจะเอาชนะหรือว่าเอาเหรียญทองซีเกมเหนือทีมชาติไทยในครั้งนี้ แต่ปรากฏว่าฟิลิปทูซิเย่นำทีมชาติเวียดนามชุดอายุ 22 ปี ลงอุ่นเครื่องนัดล่าสุดพ่ายแพ้กับทางสโมสรโฮจิมินห์ซิตี้ทีมในวีลีกไป 2-3 ซึ่งนั่นทำให้ฟิลิปทูซิเย่นำทีมเวียดนามลงสนาม 4 นัดพ่ายแพ้ 4 นัดรวด ยังไม่ชนะใครเลย ต่อเนื่องจากทางโดฮาคัพ 2023 ที่ผ่านมาสำหรับทางเวียดนามอยู่สายเดียวกับไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ และก็ทีมชาติลาว ทางฟิลิปทูซิเย่นั้นประกาศชัดเจนเลยนะว่าเขาจะพาเวียดนาม ทีมชาติเวียดนามเนี่ยเอาเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ให้จงได้ แม้จะต้องพบกับทางทีมชาติไทยก็ตามทีถ้าผมประกาศก้าวแบบนี้ เดี๋ยวได้รู้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร ลูกกลมๆ อะไรก็พูดกันยากในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชนาธิปสงกระสินชี้ชัดต่างจากทางญี่ปุ่นนะเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลไทยซื้อแต่ไม่สร้างมันคือความจริงเมื่อทางเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งกัปตันทีมชาติไทยแห่งสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมยักษ์ใหญ่เจลีกของญี่ปุ่นเปิดเผยผ่านรายการแชร์ปาวานของนิกกี้ณฉัตรมองถึงฟุตบอลไทยตามหลังญี่ปุ่นเป็นกว่า10ปีแล้วชี้ชัดว่าพวกเขามัวแต่ซื้อแต่ไม่ค่อยสร้างกันที่ญี่ปุ่นชนะสเปนชนะเยอรมนีในฟุตบอลโลก 2022 ผมก็ไม่ได้แปลกใจเลยจริงๆแล้วผมเชียร์อาร์เจนตินาและก็ญี่ปุ่นนะ ผมรู้สึกว่าเมสซี่ต้องได้แชมป์ส่วนญี่ปุ่นก็มีเพื่อนๆที่ผมรู้จักหลายคนก็ต้องเชียร์เพื่อนเราอยู่แล้วแนวทางที่เขาทำคือแนวทางที่เขาได้ไปหรือไปได้แต่ทำไมเราไปไม่ได้เพราะเขาวางแผนมาหลายสิบปีแล้วเราห่างจากเขามากไหมถ้าตอบแบบซอฟต์ๆเลยก็คือเรายังห่างจากเขาหลายสิบปีเลยต้องเข้าใจนะว่าเวลามีเงินเนี่ยเราก็อยากจะซื้อแต่ไม่สร้างนะเพราะรู้สึกว่าได้มาง่ายเราก็ซื้อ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 แต่ลืมไปนะว่าพื้นฐานเราไม่มีเราต้องสร้างก่อนทุกอย่างมันเป็นที่องค์กรโดยรวมมันไม่ใช่แค่สมาคมอย่างเดียวหลายๆฝ่ายต้องช่วยกันถ้าแบบไม่ซอฟก็ไปคิดกันเอาเองชนาธิปสงกระสินเปิดใจหมดเปลือกในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างพักอาการบาดเจ็บนะฮะก็ชนาธิปสงกระสินก็มีการมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ในรายการของนิกกี้ณฉัตรนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าอย่างที่ชนาธิปพูดเนี่ยดูมีเหตุและผลมากไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ จัดหนักเลยนะสิงห์คลองเตยส่ง 25 รายชื่อลุยฟุตซอลไทยลีก 2023 โดยงานนี้แชมป์เก่าของศึกฟุตซอลไทยลีกนะฮะสิงห์คลองเตยได้ส่งรายชื่อนักเตะที่เข้าร่วมการแข่งขันก่อนจะเปิดซีซั่นใหม่โดยการท่าเรือ ASM ส่งรายชื่อ 25 แข้ง ที่จะลุยศึกฟุตซอลไทยลีก 2023 ถึง 2024 หลังตลาดซื้อขายนักเตะเปิดเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา โดยรายชื่อขุนพลที่จะป้องกันแชมป์มีดังต่อไปนี้เริ่มที่ลูกผู้รักษาประตูก็จะเป็นคณิตศรผู้พันธ์อภิรักษ์คำสิงห์นอกณัฐพงษ์หยีมะเหรมและก็ปฏิการกอบพิมายส่วนผู้เล่นนั้นก็จะมีมาร์กอสวินิซิอุส อิทธิชาประภาพันธ์ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างเจษฎาชูเดชอนันตชัยปราบวงศาณัฐวุฒิหมัดยรานเฮนรี่เรสวาสวัชระไรศรีธนากูลวิเชียรกุลสรศักดิ์ภูลจังรีด ณัชนนท์แสงทอง อธิชัยภูสวัสดิ์ไตรลงเพชรเทียม ปิยพัฒน์เอี่ยมวิไลศิวัฒน์รีใบ เมคอนยูริปราฮาเรชโมเดล่าอาดิราชอัศวพงษ์รัชสุทธิพรกรัชเจริญวีรพัฒน์เฉลิมพัทรกุลและก็อลงกรณ์จันทร์พรนะฮะสำหรับศึกฟุตซอลไทยลีก 2023 จะเริ่มเปิดฉากในช่วงเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 22 เมษายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ